อ้าวเป็นไรโกะหน้านิ่วเชียว ปวดขาหรือเปล่า
เปล่าค่ะ แต่ว่า
ไหนดูหน่อย โอ้โห ผู้โดยสารเยอะเชียว
นั่นสิครูผู้โดยสารเยอะขนาดนี้เรือจะจมไหมคะ
ก็ถ้ากังวลมากก็คัดคนออกหน่อยไหม
ได้ไงอะครู นี่ก็ต้นหนนั่นก็ตราสีนี่ก็จะหลังเรือ ทุกคนเขามีความสำคัญหมดเลยนะคะจะให้หนูทิ้งใครอะ
จริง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  งั้น เอาอันนี้ออกไหมเมล็ดทานตะวันเยอะไปหน่อยไหมเอาออกสักนิดนึง
นี่เป็นเสบียงค่ะครูคนครัวได้ด่าตายไปเลยอะ
เออ
อีกอย่างนะคะถ้าเกิดไปถึงที่เกาะร้างกลางแปซิฟิกแล้วมันก็จะทำให้ทั้งเกาะเหลืองอร่ามเลยค่ะ
งั้นก็ เหลืออย่างเดียวที่ทำได้
อะไรคะ
คือโกต้องเชื่อมั่นไง เชื่อมั่นในตัวเองที่สร้างเรือลำนี้ขึ้นมาเรือกระดาษอืม
กระดาษหนูถูเทียนไขแล้วค่ะมันลอยได้ใบพัดก็ออกจะใหญ่ ผู้โดยสารเดี๋ยวให้กินน้อยหน่อยก็คงตัวเบาไปเอง
โอเค อ่ะ แล้วก็มีอีกอย่างนะที่โกะทำได้
คะ
คือโกะต้องเชื่อมั่นในตัวกัปตัน
ใครคะ
ก็ใครสร้างเรือลำนี้ขึ้นมา
หนูค่ะ
อืม
หนูเป็นกัปตัน
และเรือลำนี้เนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบรรทุกผู้โดยสารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามหน้าที่ของกัปตันโกะก็คือพาทุกคนไปถึงจุดหมายให้ได้
ได้ค่ะ กัปตันโกะจะพาทุกคนไปถึงเกาะกลางแปซิฟิกให้ได้เลยค่ะ
เยี่ยม